ประเทศเลาวอยู่ในสวงวิกฤตบ่ว่าจะเป็นน้ำมันขาดแคลนหรือว่าขาเงินออนโตหรือว่าเงินเฟอ้ออะไรเนาะก็เป็นสวงที่เหมาะสมที่สุดที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยประเทศเวียดนามหรือประเทศอเมริกาสามารถมาเถี่ยวประเทศเลาวได้คุ้มค่าที่สุด สวัสดีสวัสดีทุกคนนอมืันนี้ข่าวเจ้าจะมาแนะนําทุกคนให้มาเที่ยวประเทศลาวนํากันและคลิปนี้เองข่าวเจ้าจะพาทุกคนไปหู้จักแขวงโฮพันเนาะว่าแขวงโฮพันมีจุดเด่นจุดใดดถ้าเฮาไปเที่ยวเฮาจะตรงไปเที่ยวจุดใดนะเละ่งตรงเที่ยวใดที่ว่าพูดผาดแขวงโฮพันเนาะเป็นอีกหนึง่งแขวงที่แบบต่างอยู่ ภาคเหนือของประเทศลาวซึ่งมีสายแดยนติดกับแขวงสิงขวางหลวงพวางและที่สําคัญเนาะติดกับสายแดยนเวียดนามออกไปทางนั้นก็จะเป็นด้านหน้าแมวซึ่งในแขวงหกพันเนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าหลากหลายเนะาะโ่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์และสิ่งที่สําคัญเนาะในแขวงหกพันก็เป็นอีกแขวงหนึ่งที่ว่ามีวัฒนธรรมอีโคประเพณีและซ้ำเนียงการปากเบาที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ถามว่าทุกคนจะไปตรง ไปไปสัมผัสยูน่าเคหัวพันเนาะเมืองเอกมิสอว่าเมืองสําเหนือซึ่งว่าเ้าไปหอดเราจะไปหอดเมืองสาเหนือก่อนเลยมันจะเป็นทางเข้าไปหาเมืองสาเหนือเลยเมื่อไปหอดเมืองสําเหนือนี่ย่างแรกเนาะให้ทุกทานไปซิมอาหารสําเหนือก่อนอันดับหนึ่งเนาะก็จะเป็นซีนจีที่ว่าหากินง่ายอยู่บริเวณสวนสาธารณะซีนจีอยู่ส,สาสเหนือก็จะเป็นแตกต่างจากซีนจีวันอื่น ทำเมนูเวียงเขาเอินปิ่งเอ็นบ่นเออปิ่งเอ็นแต่ไปซ่อมเนื้อเอินซินจีก็จะเป็นเอกลักษณ์เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าอยากแนะนำและก็าอาหารที่ว่าขึ้นซื่อเนาะในเครื่องวัฒนเนาะที่พลาดบ่ได้เลยนั่นก็คือตองลองซิมเจปลาบวางซ่อมเนื้อลาบซ่อมเนื้อลาบก้อยนี่ถือว่าหา้ามพลาด เป็นลาบที่ว่าใส่เพีย้ยใส่มะแขนี่ี่านบาา่ได้ฮักไดไปตงไในซิมส่วนแหล่งท่องเที่ยวเป็นซึ่งท่องเที่ยวธรรมชาตนินี่ที่ว่าไกลตัวเมืองของซำเหนือแทๆ้ๆก็จะมีฟ้าที่เนาะฟ้าที่นี่ทั้งธรมรมชาติน้ำอะไรก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่ามีประวัติศาสตร์ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเฮาได้เย็นหู้ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานเนาะในการต่อสู้สงครามตะต่ก้อนนั่นแหละแล้วก็จะเป็นจุดที่ว่าสามารถช้มวิวในสาม้า6 0ิองศาเป็น จุดที่ว่าสามารถส่งทะเลหมอกได้คือกันเนาะแต่ว่าใน่วงนี่มันยำ่ำฝนตกเนาะก็ให้เลือกมือดีๆเบื่องสภาพอากาศดีๆให้แนะนําให้ทุกคนเนาะไปฮอดเมืองสมเหนอทั้งทีแล้วก็ตองไปเอวเนาะขอเอนุนไปเอวไปเที่ยวอยู่ในตัวเมืองนะแหละเนาะไป,ไปเลอกไปเบิ่งไปเบื่องตลาดบอไปเบื้องตัวเมืองต่างๆไปฟังไปโอไปล่มฟังเบื่องภาษาการ์ตาว่าสำเนียงในตัวเมืองสมเ,เนอเนาะเพราะว่าอยู่ในเขตหังพันธุ์แท้ก็จะมีหลายชนเผ่า ที่วัดซเนียงซับภาษาจะแตกต่างกันปก,ก,กไปบางบางเขตอีบานติดกันแต่ว่าซัมเนียงก็คือกันเพระฉะนั้นก็นอยังให้ไปสัมผัสเบิ่งในการปักว้าวอหรืว่วานิัยแจคอของคนดซเนือเนาะนอกจากวาที่แล้วอยู่ตัวเมืองซัมเนือก็ยังให้ไปวัดองค์ตือเนาะเป็นวัดที่ว่าศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งที่ว่าโคซัำเนือเขาลบนับถือบุญนประเภทนี้กตก่างข้าเจ้าก็จะขึ้นไปเหตุบุญอยู่วัดนั่นเป็นวัดที่แบบต่างยุทธึงผู้ อยู่ใจกลางของเมืองสันเนือเลยเนาะเป็นวัดที่ว่าสามารถเห็นวิวตัวเมืองสําเนือได้เนาะหาผูใด้ทิ่ไปก็ตรงไปไทยฮูซิกอินอยู่นั่นเนาะหา่าทานบ่ได้ขึ้นไปอยู่หันทานจะบ่ไดฮูที่แบบเห็นตัวเมืองกะเมืองต่อไปแน่นแนะนําให้ไปเมืองเลียงไซเนาะเป็นเมืองนึงที่ว่าทัดจากเมืองสันเนือแล้วตรงได้ไปเพราะว่าเมืองวงไซเป็นเมืองประวัติศาสตร์เนาะบางคนอัานยังบูฮูแต่เมืองวงไซเนี่ยเป็นเมืองที่แบบหากด้รหับรางวัลนารางวัลเมืองทองเที่ยวสีเขียวอาเซียน เป็นเมืองที่ว่ายังคงธรรมศาสตร์และอีกอย่างนึงก็คือเฮาตรงในไปเบิง่งทำฐานผู้นำ้ำทำฐานผู้นํำนี้จะมีหลายทำเลยเนาะไปเบิ่งเหียนหุ่ประวัติศาสตร์ไปเบิ้งทำแล้วก็ไปเอวไปอินอยู่ในตัวเมืองเวียงไซหาผูใดที่ว่ายากไปกินเข้ากินเข้าเรือ,อย่างวนบากซืนให้แนะนําไปวันศุกร์วันเสาร์เนาะเพราะว่าคนจะไปเที่ยวหลายส่วนายญ่จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์กับหู้วเป็นยังตรงเลือวันศุกร์วันเสาร์แต่ว่าอาจจะเป็นมือที่ว่เขาเจ้า เฮียนภักการดบอกอาจจะไปสังสรรค์กันเนาะกาจะเป็นอีบรรยากาศหนึ่งคะว่าไปเที่ยวแล้วอยากมัวอยากซื่นอนี่อยากไปเต้นบ่อยอยากไปห้องเพลงบนาอย่างกะให้เลือกวันสุ์วันเสาร์แนะนำจะหลายคนกว่าปกปติวระญญาซะก็จะมีห้านเพื่อนมือห้านซานเมืองห้านแคปป้มห้านมิตรภาพห้านปลาสดตนไผ่บอกห้านปลาสดตนไผ่นี่ก็จะเป็นอีบรรยากาศหนึ่งที่แบบอยู่เรียบแคบหนองที่สามารถตึกเบ็ดได้สามารถคั่วกิจปลาสดสได้อยูอย่ในเมือใส่ได้การยังมีอีหลายห้านที่แบบบุญชื่อสื่อแต่ว่า อยู่ในบริเวณนี้คือครับเจ้ามาไปได้ที่พาดบันไดเนาะห้าวเขาไปเมืองไซแลวเขาต้องไปขึ้นจุดชมวิวเนาะจุดชมวิวของเมืองไซหเรือจุดชมวิวฝานางม่อนเป็นจุดชมวิวที่ว่าอยู่เจอกลางเมืองเลยเนาะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าสามารถเบิ่งวิวอมหอบตัวเมืองไทรได้เมืองไซก็เป็นเมืองน้อยๆที่ว่าอมหอบโดยผู้พาธรรมชาติป่าไม้ธรรมชาติที่เป็นเมืองอีกที่ว่าอากาศสดชื่นเป็นเมืองที่ว่า นายูอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองของข้าวเจ้าเองหลยที่อยู่แต่ว่าข้าวเจ้าวด้อายุในเมืองจะห่างจากเมืองออกไปประมาณสากิโลห่างจากเมืองใส่ก็จะมีน้ำตกน้ำนวเป็นน้ำตกที่ว่าตกสูงสุดถึงว่าเฮาก็เคยไปทายซีรีส์ไว้ซ้ำเนือภักหนึ่งอยู่เนาะแต่ว่าส่วนนี้เป็นยามฝนกับโบโบ,โบแนะนําให้ไปปันเดือพอะั่นทางอาจจะยากเนี่ยให้แนะนําให้ไปในส่วนของสงสงการสงการเพราะว่าคนจะไปเที่ยวหลายเร,รือไปยามแรงยามโบฝนตกแบทนันซะ เมืองโตไปเนาะการแนะนําให้ทุกคนไปโตที่เมืองสบเบาเพราะว่าออกจากเมืองวีซายแล้วก็จะใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งสัปดาหปลายหรือสองสัปดาหกันแล้วแต่คนที่วากีซาระยะทางก็ประมาณ60กิโลแต่ว่าทางงามแล้วจุดที่ว่าเราสามารถไปเอวไปโลไปไทายหูมได้ก็จะเป็นขัวขามน้ำมาหันไปน้ำเติบไปเบิ่งธรรมชาติเบิงแหแรงท่องเที่ยวต่างๆน้ำตกน้ำหน่อเดียวนี้ก็เพื่อนก็พัฒน,นาเป็น เป็นจุดทายฮูต่างๆแล้วก็มีอีกหลายๆวอนฮะแหละไปเกี่ยวธรรมศาสตร์หรือว่าสามารถออกไปเที่ยวไกลกับสายแดนเวียดทั้งนั้นก็ได้หลังจากออกจากเมืองสุบเบากัก็ไปโตเมืองเสียงข้อเมืองเสียงข้อนี่เป็นเมืองนึ่งที่ว่าขบวนใหญ่หลายตามทีว่าสังเกตอาจจะหลุดสุบเบาโดยซ้ำเนาะจุดที่ว่าเป็นจุดที่เพื่อนแนะนำเนาะก็จะเป็นผู้สามเศร้าเป็นผู้ลุลุนตอนนั้นผมคอยไปกับไปเวทายเป็น อีกคู่หนึ่งที่ว่าเพื่อนแนะนําให้ขึ้นไปท้ายูกแต่ว่าเราค่อยก็บริึ้นไปเพราะว่าอาจจะ,ะใช้เวลาสมควรอยู่นอกจากจะเป็นผู้สามเสาแล้วมีสวนมะม,ม่วงสามารถไปดินไปเที่ยวหรือไปซื้อได้สวนม,ม,มนะม่วงเป็นสวนของคนเวียดน,นามที่ว่าเพิ่นมาเซาที่ดินอยู่อยู่ในนั้นแล้วก็ปลูกเนาะเป็นสวนมะม,ม่วงที่แบบมะม,ม่วงใหญ่สมควรกด้ไปแวะซื้อสวยเพิ่นอยู่นอกจากสวนมะม,ม่วงแล้วอจะไปดินไปเที่ยวเนาะอีกอย่างหนึ่งเลย ที่ว่าเขาเจ้าสังเกตเห็นแล้วก็ไปเวทายเนาะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผ่านวัดไรอยู่ในเมืองเสียงเคอแต่ว่าห่างออกจากเมืองมาประมาณสิบกว่าลักบบเนาะหรือว่าบมฮอดเป็นหน้าขนาดไหนที่แบบเห็นเห็นหนลายๆอย่างว่าจะเป็นเอ่าเขาเคียวเขาฮักกา,าดำอีกส่วนหนึ่งก็จะมีแบบดาดหน้าท้ายหน้าอยู่อีกส่วนหนึ่งก็เอาเขาเกี่ยวเขา,ขา,ขาตีเขาเนาะเป็นที่แบบอ่าได้เห็นหลายๆอย่างในพ่ออห้องกันเป็นหน้าขนาดไหนที่ว่างามสมควรเขาเคียวเขาเรืองแบบ ยูนาติดกันเลยอันนี้ไปพูดได้ที่ว่ากกลไปอย่าลืมไปเวทายหูกเลยแล้วก็ไปโตที่เมืองแอดสามเมืองนี้ติดกันเขาเอิน่าสามเมืองเรียบมาเมืองแอดนี่เป็นเมืองที่ว่าเยอก็เมืองสบเบาเมืองซีพ่อแต่ข้าพเจ้ากับบริ่าขี่รถป่ออมออเมืองหรือว่าไปสังเกตเมืองที่ว่าได้ไปก็จะเป็นบริเวณในตัวเมืองตัวเมืองแล้วก็ขอบเขตของพัวขามน้ำมาหันก็จะมีครัวมีห้านเนาะไปกินข้าวอยู่ห่านแล้วก็ไปเบื่องป่า ป่าเมืองแอดเนี่ยหลายสมควรครับคนใดที่ว่าได้ไปเมืองแอดเนาะจะเห็นเลยเป็นหกปันตัวป่าเป็นป่าเพราะว่าสัญลักษณ์เพิ่นก็คือเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์หลักๆก็จะเป็นเรื่องป่านี่แหละก็เฮาสังเกตง่ายๆเลยไปเกือป่าเลือไปเบื้องป่าอยู่นําหมาเนาะอยู่กองหัวนะป่าจะหลายสมควรเลยเมือนั้นบ่ชื่อป่าอีหยังแต่ว่าป่านี่งามบ่เป็นตากินน่ะมันเป็นตาแห่งพดมันงามเนาะู้ใดที่ได้ไปเมืองแอดให้แนะนําให้ไปเบื่องนาะเบื่องป่าเลี่ยงป่า เอาหวัวาหางไปเกลือไปท่ายูได้กาแนะนําให้ทุกคนเลยมาเที่ยวประเทศลาวเนาะในช่วงนี้ก่อนที่ว่าเงินเ,เงินกีบจะแข็งขาขึ้นเนาะกากรเริ่มก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกาแนะนําให้ทุกคนมาเที่ยวอีกหลายเมืองที่ว่าครับเจ้าวัยัง่ไดไปอาจจะเป็นเมืองหัวเมืองบ่แบบไปเบิ้งหินต่างัวเมือง,งเนาะไปน้ำเนินบ่น้ำเนินนี่คานารฮาก่าเ้าขี่รถจากเวียงจันไปนี่ก็ตรงในแวเพะเป็นเป็นเขตที่ว่าตรงในแวแหละก่อนที่จะเข้าสู้ซ้ำเหนือฉะนั้น ทุกคนก็ดตรงในเว้น้ำเนินแล้วหากขี่รถได้เนาะทั้งรถเมลอว่ารถส่วนตัวก็ตรงในเว้น้ำเนินน่ะน้ำเนินนี่เป็นเมืองบบย่ายหลายเนาะแต่ว่าข้าวปลาอาหารยังต่างๆกันยังอุดมสมบูรณ์อยู่นอกจากนนั้ก็เป็นเมืองเฮียมเมืองซอนที่ว่ายังผมได้ไปเอาผู้ใดที่ว่าได้ไปก็แนะนำในเมืองเฮียมเมืองซอนอ่ะทางนั้นก็จะมีบโบน้ำอุ่นเนาะบโบน้ำอุ่นบโบน้ำฮ้อนอะไรข้าวเจ้ายังโ่เคยไปถื่อโอกาสหน้าก็จะขอไปเบิ่งบโบน้ำฮ้อนอยู่เมืองเฮียมบ่เนาะอันเมืองซอนกั เอกลักษณ์มีเดินเนี่ยกันยังบูฮูยังบมได้ไปเนาะฮะคุณใดที่ว่าฮูแหล่งท่องเที่ยวอยู่เมืองเฮียเมืองซอนหรือว่าเมืองไกลๆขอบเขตบริเวณใดๆที่ว่ายังแนะนําคอมเมนต์บอกเนี่ยเนาะตัวอย่างว่าเมืองซัมเตอร์นี่ข้าวเจ้าก็ยังบูไดด้าาอเถิงเนาะเมืองซัมเตอร์ก็จะมีน้ำตกตาดน้ำตกตาดแบบงามเลยแต่ว่าข้าวเจ้าก็ยังบูไปถึงเนาะเพราอหลายเมืองหลายเขตมีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆบอนหลายๆอย่างหลักๆก็จะเป็นบอนท่องเที่ยวทางธรรมชาติและกับประวัติศาสตร์ไทยเนาะฮาคุณใดที่ว่า อยากไปเที่ยวซ่อเหนือเนาะแล้วบุหูไปหรือว่าอยากถามว่าควรไปจังไดพักยูไซพักยู่งแงมใดมีอะไรที่ไปสอบถามสามารถสอบถามขับเจ้าได้หรือว่าคอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวขับเจ้าจะแนะนำให้ว่าอะไรที่ขับเจ้าบุหูขับเจ้าจะสอบข้อมูลมาให้อ่ามื้อนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ขอฝากทุกคนไปติดตามซีรีส์สวัสดิ์สมเหนือภาค3ามานกันเนะาะมาจจะมีภาพอันใดงามๆหรือว่าเรื่องราวจะเป็นเดีด๋ยวใดเนาะภาค3นี้ไปติดตามกันเด้อ อยู่สวัยดีสเสมอภาคสามแต่ละเมื่อครับกข้าพเจ้าก็เก็บภาพม,มาให้ได้เบิ้งน้ำกันเนาะเป็นภาพที่แบบสวยๆวงามในสวงนี้เนาะพัารส์สัก็เป็นสวงที่ว่ากำลังลบการทายหน้าน้ำหน้านี่พวกข้าพเจ้าก็ไปเก็บมาหมดแล้วติดตามน้ำกันอยู่ในซีนีเดยอคลิปนี้กับข้าพเจ้าขอจบเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ถ้าด้เนาะ